สวัสดีค่ะ ไผ่ปลูกเพื่อใช้ลำนำไปเผาข้าวหลาม สำหรับที่เห็นอยู่คือไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ชุดนี้เป็นต้นพันธุ์เพาะเมล็ดนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ตัวนี้ทางสวนก็มาจัดแต่งนะคะ ตัดเนื่องจากว่าเขายืดลำต้นขึ้นไปสูงนะคะ เพื่อจัดแต่งเพื่อให้ง่ายต่อการจัดส่งค่ะ สังเกตว่าไผ่ลำเล็กๆนะคะ แต่ว่ารูปร่องออกมาเห็นรูชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ที่ลำไม่ใหญ่มากนะคะ สามารถทุบ แล้วก็แกะข้าวหลามทานได้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่นิยมปลูกนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเผาข้าวหลามนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่อีกหนึ่งตัวที่ควรมีปลูกติดบ้านติดสวนไว้นะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ หลายๆพื้นที่ก็เริ่มทยอยมีฝนตกลงมา ปลูกไผ่ปลูกต้นไม้ในช่วงเวลาที่เริ่มเข้าสู่หน้าฝนนะคะ ต้นพันธุ์จะติดดีแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะทักมาพูดคุยสอบถามได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ